เฮ้ยยูสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน WarZ JapanZ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันนะฮะ ก็เกมนี้ก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนะ ก็อันนี้เราจะไปยิงบอสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ ระบบเกมนะครับนะ ระบบเกมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้เกมนะครับก็มีให้โหลดเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ใครจะเติม cash ครับ ก็เติมซื้อได้นะ ก็เติมผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เว็บลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับนะ ก็1,000 บาทนะครับ ได้ 1,100 cash นะครับ คือเงินเขียวนะ อันนี้เป็นไม่ใช่เงิน GC นะครับนะ 50 ก็ได้ 55 นะครับ 90 ได้ 100 นะครับ ก็ ID พรีเมียมแดงเนี่ย ก็สามารถฟาร์มเขาเรียกอะไรนะ แบบพิเศษได้นะ เป็นห้องฟาร์มของพรีเมียมแดงเท่านั้นนะครับ ก็ดอลลาร์คูณ 3 เพิ่ม EXP 30% นะ คูณ 3ไหม drop เพิ่ม อ๋อ นี่ drop ของ 30% นะ มีผลแค่พรีเมียมแดงนะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นแนวเซตนะครับ ก็เป็นเซต 4.2 ถึงเซต 6 กว่าเลยนะครับนะ มันก็มีเซตถึงกว่านั้นอีก แล้วก็มีพวกของ rare นะครับ พวกดาบบอสหมัด infinity อะไรอย่างงี้นะครับ แบบว่าของ rare โหดๆนะครับ เป็นเซต 5.6 5.8 อะไรอย่างงี้นะครับนะ ก็เกมนี้นะครับ การันตีความโหดด้วยของ cash นะ ก็คือใครเติมก็บอกเลยถึกแรงนะครับ คนก็ on เยอะนะ แล้วก็มีระบบตลาดนะครับ ตลาดเอาไว้ซื้อของเหมือน NewZ เลยนะครับนะ นี่ตามนี้เลยนี่ครับ แล้วก็มีฟาร์มหาไอเทมเอามา craft นะครับ สายฟรีก็ฟาร์มได้นะ ฟาร์มในนี้เอาไปทำแบบตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับของ rare อันนี้สุ่มกาชานะครับ สุ่มพวกหมัด พวกปืน ปืนสีอะไรอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มี login รายวันนะฮะ login รายวันก็จะได้ของตามนี้เลย ใครที่มาเข้ามาเล่นนะครับ นี่ map ฟาร์มบอลครับ drop ของเลเวล4ถึงเลเวล6นะครับอันนี้ครับคือหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็สมัคร ID ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับนะ สามารถทำได้เลยนะ แล้วก็บอกคนออนไลน์โดนแบนก็บอกตรงนี้นะชนะเซิร์ฟ ส่วนโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ก็เป็นเซต300นะครับ โปรโมชั่น 300 แถมฟรีตัวละครนะครับ แล้วก็ใครเติม 50 ก็ได้เซตอันนี้นะครับ ปืน 5.2 นะครับ อันนี้มีเซตพันนะ เซตพันก็จะเป็นปืนนะครับ มีปืน มีหมวก อันนี้น่าจะเกราะปะไอตัวเล็กๆเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ ด้านหลังน่าจะเป็นผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมเสือนะครับ เซตพันนะครับ ก็ได้ cash ตามนี้แล้วก็ได้ของนะครับ พวก GC นะครับ เซตตั๋ว แล้วก็แต้มสะสมโล่นะครับ กล่องพร้อมวอลนะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับ คือตู้นั่นเอง โอเค เราลงมาในเกมแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตัวละครนะ ก็ตลาดเดี๋ยวให้ดูนะครับ มีตามนี้นะ ที่เราสามารถกดซื้อได้เลยนะ เอามาฟาร์ม อันนี้แม็ก นี่มีไม้บอสนะครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะ ใครเป็นสายแบบไอ้นี่ แล้วก็มีของนะครับ ตามนี้เลย มี Red Bull ด้วยนะ โอ้ ยากระปุก แล้วก็ตัวนะครับ พรีเมียมนี่ อันนี้เรากดซื้อได้ ถ้าเกิดใครจะซื้อ 1 ชิ้นก็มาใช้ได้ โอเค อันนี้ DX นะครับ DX ก็ จะซื้อได้ปกติ อันนี้บัตรเช่านะครับ บัตรเช่าตัวเอเลี่ยน ก็น่าจะโหดอยู่นะ น่าเป็นตัวโกงนะฮะ แล้วก็ของแต่ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยป่ะ เดี๋ยวกดมาดูไอ้ตัวละครเราซื้อได้ตัวเดียว เรากดซื้อมาแล้วนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปในเกมนะ เราจะลงไปฟาร์มกันดีอะ ชิวๆนะ ไปฟาร์มแบบชิวๆ กระเป๋าเราไม่มีว่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอหาซื้อกัน กระเป๋าน้ำหนักช่อง ผมว่าน่าจะดี น่าจะดีไหม อันไหน อันนี้น่าจะดี คือเราต้องระเบิดกระเป๋านิดนึงนะครับนะ โอเค กระเป๋า นี่เป็นกระเป๋านักเรียนนะครับ กระเป๋านักเรียนก็เหมือนเซิร์ฟ อันนี้เป็นเซตฟรีนะทุกคน เลเวล3นะ ไม่ได้โหดอะไร อันนี้ก็ DX โอเค ลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปลงฟาร์มกันนะครับ แล้วก็ กล่องพร้อม อันนี้กล่องเลเวล2นะ อันนี้เอาไว้เปิดลงเล่นนะ แล้วก็บัตรเช่าตัวละครนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไง น่าจะใช้ในเกมนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ drop พวกของ สุ่ม item นะครับ เอาไปด้วยดีอะ เรามาสายกาชาแล้วไปสุ่มในเกมเลย แล้วก็กล่องพร้อมวอลนะครับ แล้วก็ตัวกาชาประมาณนี้แหละ อันนี้ผมก็งงๆนิดหน่อยนะ แต่ผมก็ดูระบบมาคร่าวๆแล้ว อันนี้คือตลาดนะครับ กดซื้อขายของได้ปกติเลยตั้งราคานะครับ ขาย item เนี่ย จะขายเท่าไหร่ สมมุติจะขายเป็นเงิน GC 5 5 เท่าไหร่ 5,000 สมมติ 5,000 แล้วก็ตั้งขาย อย่างนี้ อันนี้ก็ ประมาณนี้ของมาตั้งอย่างนี้ละ 5,000 GC ประมาณนี้เลย ของก็มีขายตามนี้นะครับ คนยังไม่ค่อยมาขายของเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยคนเยอะก็มาขายกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เซิร์ฟฟาร์มบอสแดงนะครับ เข้าไม่ได้นะ ต้องมีรหัสต้องมีบอสนะครับ ไอพรีเมียมถึงจะเข้าไปฟาร์มได้ พรีเมียมเราก็ซื้อได้นะครับ ใช้เงิน cash เขียวนะครับ โอเค อันนี้มาเซิร์ฟธรรมดากัน ก็คนค่อนข้างจะเยอะนะ อันนี้คือ safe zone นะ SZ นะครับ เราได้ฟาร์มเซิร์ฟธรรมดากัน ถึกถึกถึก อันนี้ big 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 PVP farm โอเค ผมไปแบบถึกเลยแล้วกัน ถึกคืออะไร ยิงไม่ตายเหรอ โอเคครับ ตอนนี้ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ อ๋อ มันใช้แม็กไอ้นี่เหรอ นึกว่าแม็ก200เมื่อกี้ผมมายิง เทคนายเนาะ เอ้ย ถูกปะวะ โอ้250โอเค ถูกแหละ อันนี้ก็มีฟาร์มสองฝั่ง ผมฟาร์มบอสแดงให้ดูก่อนนะฮะ ระบบฟาร์มก็ ดูปืนได้ไหม โอเค ดูปืนได้ ถือว่าใช้ได้นะ คล้ายๆ มี skill ท่าเต้นอะไรไหม ซูมได้ด้วยปืนนี้ โอเคโอ้ เอาจริงนะผมว่าของน่าจะยากอยู่ อันนี้เลเวลอะไรวะ ผมว่าอันนี้น่าจะถึกกว่าปะ โอเคเปิดหมดแล้วนะครับ ก็ได้ปืนนี้มา32 35คือปืนที่เราเล่นแรงกว่า อ๋อตัวแรกวออันนี้แลกเงินได้นะครับ โอเค โอเคมาเดี๋ยวเราฟาร์ม โอ้โห ไอ้เหี้ยฟาร์มเงินโหดอยู่นะ กล่องแดง ผมจะไปลองฟาร์มดูว่าแต่โอ้โหกล่องแดงคือพระเจ้ามาก อันนี้คืออะไร มันแตกต่างยังไงวะเดี๋ยว ป้องกันเอา400แสดงว่าถึกนะ เดี๋ยวผมขอดูโล่สี โอ้ โล่สีนี้กัน800ถึกจัดบอกเลย โอเค ผมว่าบอสแดงก็ไม่มีอะไรเฮ้ยผมสนใจไอ้2ตัวนี้ว่ะทุกคน จะข้ามไปกัน เราอยู่ริมน้ำฝั่งนี้ข้างเมือง มันจะต้องมี อะไรที่ให้เราแบบตื่นเต้นนะ อ๋อทิ้งไม่ได้เหรอ โอเค เจ็ดเคฟาร์มาส เจ็ดเคถึกจัด มันจะตบทีเราตายไหมเนี่ยถ้าเราไปเซิร์ฟอีก ไอ้เหี้ยของ drop โหดจัด เอาจริงนะทุกคน ของ drop ยากอยู่นะครับ กลับเข้ากลุ่มกัน ขอฟาร์มอยู่เมืองนู้น โอ้3ตัวตีแต่ไม่เข้า โอเคครับมาต่อครับ อุ้ยดอกเกาะแล้วครับผม เอาเรื่องครับบอกเลย ก็ไม่ใช่ว่าจะ drop ยากมากนะแต่ว่า ก็ต้องยิงหลายตัวอยู่ เดี๋ยวขอยิงกับ drop 4.2 ครับสกา อันนี้เลเวล4นะครับ 4.199 อันนี้เลเวล5ของเราจะถูกกว่า ข้าวปั้นใช้ทำอะไรได้นะข้าวปั้น ฮัลโหลอ๋อไอ้เหี้ยยิงกูอีกมาดิสัตว์ ทะลึ่งบ้องละ โอ้ไอ้เหี้ยมันบาร่าเลยทุกคน เกรียนจัดเลยโอเคไม่เป็นไรผมก็มาดูคร่าวๆปืนมันดีกว่าด้วยนะผมปืนกลากนะเอา VS มายิงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบไปตั๋วกาชาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะ ไปดูตั๋วกาชาหน่อยครับ โอเคครับตอนนี้ลงมาในเกมแล้วนะอันนี้ก็มีเขายิงกันนะ
แล้วกูจะได้แม็กที่ไหนไปเล่นอ่ะ หาเก็บตามศพเลย
ขออนุญาตปิดเสียงนะ โอเคมีสุ่มกาชาตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะมา เสี่ยงเสียงกัน อันนี้เซ็ตพร้อมเล่นเหรอกระเป๋า เดี๋ยวลองดูดิเป็นยังไง ไม่มีปืนให้หรอ อ๋ออันนี้ไม่มีปืนให้ อันนี้สุ่ม GC นะครับ โอเคเราได้โอ้โห GC หลักเศษ10โอเคน้อยมาก อันนี้กล่องพร้อมวอลคือยังไง ไม่เข้าใจ อันนี้ผมไม่เข้าใจนะเดี๋ยว งงๆนะก็ของมันเยอะนะผมไม่ได้เป็นสายแบบแนวเซิร์ฟของสีเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเข้าใจแน่ เสี่ยงดวงเนี่ย อันนี้กูเข้าใจ เพราะกูชอบลุ้น เปิดทีละ10เลยครับผม ปึ้ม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 โอ้กล่องเหลืองมา หมดแล้วแหละ มันยากจังวะทุกคน แกตลิงกับไม้บอสเหรอยากจัด ยากจริงนะ ไอ้นี้ออกไปเยอะละ40 40อะไรวะสุ่มได้อะไร อะไรนี่ <laughs> แต่ละอย่าง อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรวะ อ๋อผมอ่านผิด อ๋ออันนี้มันคือกล่องของใช้ อันนี้ครับ จะต้องมีหินโอ้อาวุธ โอ้ใช้เยอะนะแต่ละอย่างเอามาครับ แต่ละอย่าง โอเค อันนี้คือล็อกอินนะเข้ามาในเกม อ๋อต้องออนไลน์50นาทีนะ ผมต้องออนไลน์อีก50นาทีก็คือชั่วโมงหนึ่งครับต่อวันถึงจะได้กลุ่ม2กลุ่ม ต้องอยู่ในเกมนะเอาง่ายๆ อันนี้ทำอะไรโต๊ะคราฟนะฮะโต๊ะคราฟ โอเคน่าสนใจดี อันนี้เขาก็ยิงกันเดี๋ยวเราไปนัวเขาหน่อยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าเล่นกันยังไง ผมว่าน่าจะมันนะ เห็นเขายิงกัน ต้องไปเยอะหรอกไงเราก็ตายไว้นะทุกคน โอเค มึนๆไปผมก็เล่นไม่เป็นนะ ตายก็ช่างมัน ส่วนใหญ่เขาก็เล่นเซตนี้กันนะเซตสีทองเนี่ยเหมือนเป็นเซตเริ่มต้นละใครเติมก็ได้นะ นี่มั่ว มั่วชิบหายเลยครับผม โอ้เชี่ยตก เชี่ยกูเกือบตายเชี่ย
Multi-kill.
มันอยู่ข้างบนแน่ๆเลยทุกคน มั่วชิบหายเลยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย กูจะไปตึกข้างๆอยู่ในตึกเนี่ยแหละแต่ผมไม่ได้เพิ่มเสียงตีนนะเสียงปืนมันดัง อาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงตีน ถ้าโดนลุม2ตัวนี่คือตัวระบางมากเลยตายง่ายนะเมื่อกี้ก็แทบตายนะครับทุกคน ส่วนใหญ่มันยิงกระตึกไหนวะ เช่นนี้5จัด safe zone แน่ๆเลย โอ้2ตัวฮะยากเลย โอเคก็ คร่าวๆวันนี้มาเล่นสนุกๆนะก็ตึงมืออยู่ ก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับก็คนเยอะดีนะครับนะคนก็ออน 20-30 คนต่อวันเลยนะต่ำๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย